สวัสดีค่ะทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ที่หายหายไปไม่ค่อยได้ลงคลิปอย่าเพิ่งสงสัยนะ หรือว่าเราเลิกทำคลิปไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเราตามแอนดิวเข้าป่าไปดูกวางนะคะ ไปยิงกวาง แต่ก็คือตอนนี้ยังไม่ได้นะคะ เพราะว่ากวางมันจะย้ายที่ตลอดนะคะ เราก็ต้องตามมันตลอดตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ากวางตัวนั้นอยู่ไหนแล้วที่เราจะยิงนะคะ เราก็เลยต้องเข้าป่าทุกวันเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปเท่าไหร่ วันนี้เราก็จะมาพาทุกคนดูนะคะข้าวต้มมัดที่เราทำไว้รอบที่แล้วนะคะ แล้วเราทานไม่ทัน เราเอาไปใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ ตอนนี้เราก็เอาลงมาจากช่องฟรีซนะมาไว้ช่องธรรมดานะคะ เพื่อที่เราจะเอาออกมาทานนะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูนะว่าข้าวต้มมัดที่เราไปใส่ช่องฟรีซไว้แล้วนะคะ เมื่อเราออกมาทานอีกรอบนึง หน้าตาจะเหมือนเดิมไหม ทุกอย่างจะเหมือนเดิมหรือเปล่า ตามมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือข้าวต้มมัดที่เราทำไว้รอบที่แล้วนะ แล้วเรากินไม่ทันเราเลยไปใส่ช่องแช่แข็งไว้นะคะ พอเราเราจะทานใช่ไหมเราก็เอาลงมาจากช่องแช่แข็งมาใส่ช่องฟิตธรรมดานะคะ จากนั้นเมื่อมันหายแข็งแล้วเราก็แกะออกมานะคะ แกะออกจากใบตองแล้วเอาไปเข้าไมโครเวฟเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไมโครเวฟกันนะ ตามไปดูเลยค่ะ เข้าไมโครเวฟนะคะ จากนั้นเราก็ set time เลยค่ะ สามสิบ วินาทีลองดูนะคะว่า นี่นะคะนี่ก็คือข้าวต้มมัดที่เราเอาไปใส่ช่องแช่แข็งแล้วเราเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ ประมาณหนึ่งนาทีเราออกมา เห็นไหมคะว่าหน้าตาลักษณะรูปร่างทุกอย่างเหมือนตอนที่เราทำสดๆใหม่ๆเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะมาให้แอชเชอร์ชิมกันนะคะ ตอนมันหายร้อนว่าจะอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่าหน้าตามันก็เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ Um, yummy, yum yum. อ่ะโอเค มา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 อืมตบมือตบมือ clap your hand. Yeah มามีทำอร่อยที่สุดเลย Yes, thank you. เอามาอืมโอ้ยข้าวเหนียวร่วง อ่ะอี Um, clap your hand. Yay. Here. Come on. Come on. Asha.
อืม อร่อยไหมครับ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนกับข้าวต้มมัดของเราในวันนี้ เห็นไหมคะว่าการที่เรานำข้าวต้มมัดไปใส่ช่องแช่แข็งนะคะ ไม่ได้ทำให้ข้าวต้มมัดของเราเปลี่ยนไปแต่อย่างใด อันนี้ของเราก็ใส่ยังไม่ถึงเดือนใช่ไหม แต่ถ้าคนที่ใส่ไว้นานๆเราก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าถ้าเราใส่ช่องแช่แข็งไว้นานๆเป็นเดือน สองเดือน สามเดือน แล้วออกมาทุกอย่างจะเหมือนเดิมไหม แต่อันนี้ของเราคือ ไม่ถึงเดือนนะคะ ประมาณครึ่งครึ่งครึ่งเดือนนะคะ เอาออกมาก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะคะ รสชาติหน้าตาทุกอย่างอร่อยเหมือนเดิมนะคะ สำหรับใครที่มีข้าวต้มมัดเยอะๆแล้วทำและทานไม่ทันนะคะ แนะนำให้ใส่ช่องแช่แข็งหรือช่องฟรีซไว้นะคะ เพื่อที่จะถนอมอาหารนะคะ แล้วเมื่อเราจะมาทานอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็เอาลงมาจากช่องแช่แข็ง แล้วเราก็มาใส่ช่องธรรมดาไว้นะคะ แล้วก็เอาไปใส่ซึ้งนึ่งก็ได้ หรือว่าจะใส่ไมโครเวฟก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับที่เราจะถนอมอาหารของเราไว้นะคะ หรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ข้าวต้มมัดก็คือจะหาทานยากมากเลย ถึงจะมีก็มีราคาเยอะ ก็คือส่วนใหญ่ก็คนก็จะไม่ค่อยมีเวลาทำเท่าไหร่นะคะสำหรับใครที่มีเวลาทำแล้วอยากเก็บไว้ทานนานๆ แนะนำวิธีนี้เลยนะคะ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่รับชมวิดีโอของเราเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมกด subscribe like and share ให้เราด้วยนะคะ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ